สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2564 4 โมงเย็นนะครับ 15 นาทีประมาณนี้แหละครับนี่คือเหรียญ 5 บาทครุฑ นะครับครุฑตรงที่มีโค้ดลับนะครับก็คือ ปี 27 ครับอยู่ใต้สระอาเนี่ยครับเป็นนกวายุพักถ้าเรานะครับเพื่อนๆ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นเลข 2 แล้วก็เลข 7 ใต้สระอานกวายุพักนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับช่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอโผล่ขึ้นมา จากนั้นให้ไปกดที่วิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก200กว่าคลิปได้เลยครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยแอมโมไนต์ ในยุคไดโนเสาร์จากมาดากัสการ์หรือจะเป็นเหรียญหายากของเจ้าหญิงไดอาน่า หรือแม้แต่จะเป็น ลอตเตอรี่เก่าโบราณปี 2495 ที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆนะครับก็จะรวมอยู่ในช่อง YouTube นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วเวลาผมลงคลิปใหม่มันจะเด้งเตือนไปที่กระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆเป็นเลข1สีแดงทันทีนะครับเพื่อนๆจะได้รับทราบเหรียญใหม่ ทันเหตุการณ์วิต่อวินาทีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เหรียญ5บาทครุฑตรงโค้ดลับจะมีปี 26 27 28 29 นะครับแล้วก็30นะครับ มีอยู่3ปีนะครับมีอยู่4มากกว่าเนาะ26 27 28 29นะครับประมาณ4ปี ไปพิมพ์ใน YouTube นะคลิปพี่ปาหนันนะโค้ดลับเหรียญ5บาท ครุฑตรงที่หลายคนไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันมีกี่พศ แล้วปี27เป็นโค้ดลับ ก็คือเป็นปีที่หายากที่สุดนะครับไม่รู้มันหายไปไหนนะครับ นะ โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ